ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ ปารีส ซานฟรานซิสโก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Young Journey พวกเราสามคนฝนก้อยเอิร์ธนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่หลาย ๆ คนช่วงนี้เนี่ยอาจจะสงสัยหรือว่าอาจจะอยากแบบโยกย้ายโยกย้ายนะคะแล้วอยากรู้ว่าชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การทำงานปารีสและซานฟรานซิสโกค่ะ ก็วันนี้เรามีเราสองเพื่อนสองคนมากับเราในวันนี้ จริงๆก็เป็นหน้าเดิมนี่แหละค่ะไม่ได้หน้าใหม่ วันนี้ผมเป็นพิธีกรนะคะ ก็คือมีก้อยแล้วก็เอิร์ธนะคะ แนะนำแทนเลยละกันเพื่อความประหยัดเวลา ปัจจุบันเนี่ยก้อยอยู่ที่Google Headquarter นะคะโหยิ่งใหญ่มาก อยู่ที่ Mountain View นะคะ ก็อยู่ที่ซานฟรานซิสโกแล้วก็เอิร์ธนะคะ ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ Management Consulting Firm นะคะ McKinsey นะคะ ก็อยู่ที่ปารีสนั่นเองนะคะ ก็เพื่อนทั้งสองคนของฝนนั้นก็โปรไฟล์เลิศหรูมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตแบบคร่าวๆเนาะของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง โดยที่เราจะโฟกัสกันที่การทำงานเป็นหลัก แต่ว่าก็จะมี element ความชีวิตอะไรต่างๆมาด้วยนะคะ เริ่มต้นจากก้อยเลยดีกว่า เรื่องราวว่าย้ายไปยังไงเนี่ยเรามีอีกเทปหนึ่งแยกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาว
อืม
แต่ว่าอยากรู้ว่าก้อยไปที่นู่นเอาก่อนเลยอย่างแรกว่าสิ่งแวดล้อมการทำงานที่นั่นเนี่ย ก้อยเองก็เคยทำงานที่ไทยมา คนหรือว่าองค์กรหรืออะไร pacing การทำงาน จังหวะการทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ได้เลยฝน คือก็รู้สึกว่ามันจะต่างกันนิดนึงระหว่างแบบช่วงโควิดเนาะกับก่อนโควิด
อืม
ซึ่งโควิดก็ประมาณเป็นปีแล้วนะ <laughs> แต่ว่าก็ขอเล่าแบบก่อนแล้วก็ระหว่างโควิดด้วยละกัน
อืม
เพื่อจะได้เพื่อนๆอาจจะเห็นภาพชัดมากขึ้น
ใช่ อืม
แล้วก็ว่าลักษณะการทำงานเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ ตรงประเด็นมากกว่าแบบเหมือนกับว่าโอเคอะวันนี้จะมาคุยเรื่องอะไร
อืม
ต้องส่ง pre-read ก่อน ว่าแบบโอเค ทุกคนก่อนจะเข้าเนี่ยต้องอ่าน deck นี้ให้จบ คุยเนี่ยวันนี้จะมีประเด็นอะไรคุยกันสักหนึ่งสองสามแล้วก็สรุป
อืม
แล้วใครจะทำอะไรต่อ action item ต้องเคลียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าประชุมแต่ละอันเนี่ยมัน effective มาก แล้วมันแบบมันสั้น แล้วมันแบบเหมือนกับทุกคนชัดเจนว่าบทบาทของแต่ตัวเองเนี่ยที่เข้าไปประชุมเนี่ยคุยอะไรทำอะไรแล้วจะมีการบ้านไปทำอะไรต่อ
อืม
เนอะก็คือชั่วโมงการทำงานเนี่ยไม่มีการแบบมาคุยเจาะแจ๊ะแบบคุยเล่นหรืออะไรขนาดนั้น คือทุกคนรู้ว่าตัวเองจะต้องเข้าไปทำงาน
อืม
แล้วก็รู้ด้วยว่า 3:30 4 โมงเนี่ยเริ่มที่จะต้องเริ่มเก็บของละกลับบ้าน เพราะว่าสิ่งที่ก็อาจจะเคยแบบแชร์ไปกับฝนแล้ว
อืม
หรือแชร์กับเอิร์ธแล้วว่าแบบคือด้วยความที่เหมือนกับอยู่ใน Bay Area เนี่ยทุกคนหลายๆคนเนี่ยเขาจะมีบ้านอยู่แบบอยู่
อืม
Sunnyvale บ้างอยู่ San Fran บ้างอยู่แบบ East Bay บ้างคือบ้านมันจะแบบไกลจากออฟฟิศมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณ4โมงเนี่ยมันจะมีรถบัสที่จะออกจาก campus เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ Google เนอะคือ Tech Company อื่นๆ
อืม
ก็อาศัยรถบัสนี้เหมือนกันเนี่ยรถโรงเรียนเนี่ย เพราะฉะนั้นประมาณสัก4โมงเขาก็ต้องเตรียมตัวเก็บของละ meeting ก็จะไม่มีละเพื่อที่จะขึ้นรถบัสกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีมันก็จะจำกัดเวลากลายเป็นว่า8โมงครึ่ง9โมงครึ่งเนี่ยถึงออฟฟิศแล้วก็4โมงกลับบ้านเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยต้องถูกแบบ จัดสรรไปในระยะเวลาตรงนั้นทั้งหมด
อืมเข้าใจ
เนอะ พอแบบย้ายกลับมาย้ายไปในช่วงโควิดเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ช่วงเวลาที่ไม่ได้นั่งรถบัสเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นชั่วโมงทำงานด้วยเพราะว่า5โมงก็ยังมาแชทหากันอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ก็คิดว่ามันมีความต่างกันนิดนึงคือถ้าสมมติว่า
อืม
เปรียบเทียบชั่วโมงการทำงานเนี่ยมันเหมือนกับว่าเมืองไทยเนี่ยมันจะยืดกว่าก็คือ6 โมงครึ่งก็บางทีก็ยังนั่งอยู่ออฟฟิศหรือว่าแบบแชทคุยกับเพื่อนหรือชวนเพื่อนไปกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะมีโอกาสได้สังสรรค์กับเพื่อนแต่ว่าด้วยความชีวิตรถบัส
อืม อืม
ก่อนโควิดเนี่ยมันทำให้ไม่มีโอกาสนั้นแล้วก็ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
อืมโอเค
ใช่
ทีนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะอย่าเข้าใจผิดนะว่าอยู่ที่นู่นน่ะงานสบาย8 โมงเช้า4 โมงเย็นเลิกงานเลยคือจริงๆหลังจากกลับมาบ้านน่ะก้อยมันก็ต้องมีอ่านอีเมลเคลียร์งานแล้วก็ work ทำงานกับคนที่อยู่ time zone อื่นคือที่เป็นสาขาย่อยของเราในประเทศต่างๆใช่ไหมมันไม่ได้แบบอุ้ยคัดเป๊ะแบบเข้างานตอกบัตรจบแล้วทุกอย่างจบเลยใช่ไหมอยากจะแบบให้ทุกคนฟังก่อนที่ทุกคนจะวาดฝันว่าแบบภาพนั้นมันสวยงามเหลือเกิน <chuckles>
ใช่คือจริงๆอะฝนก็คิดว่าแล้วแต่คนเลยเนาะบางคนมันก็ไม่อ่านคือบางคนเขาก็แบบคือแล็ปท็อปเขาปิดจริงๆแล้วเขาก็มาอ่านอีกทีสมมุติว่ามันมีอะไร
อืม อืม
urgent เท่านั้นถึงเขาจะอ่านเนาะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า
อืม
expectation เนี่ยมันน้อยลงกับผลลัพธ์ของงานหมายถึงว่าสมมุติว่า
อืม
ก้อยมี expectation ว่าคนที่ทำงานกับก้อยเนี่ยจะต้องได้รับอีเมลหรือว่าต้องได้รับการแบบสิ่งที่เขารอเนี่ย
อืม อืม
จะต้องมี ระยะเวลาในการรอไม่เกิน24ชั่วโมงหรือ 48ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะได้รับสิ่งเดิมนะเพียงแต่ระยะเวลาการทำงานของก้อยก็มีเท่านี้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเร็วขึ้นกลายเป็นว่าทุกอย่างคิดก็ต้องคิดเร็วขึ้นแทนที่จะต้องใช้เวลา10อีเมลถามตอบกันไปกันมาเนี่ยก็คือ1หรือ2อีเมลจบถ้าไม่จบคุยกันเลยนัดคุยกันเพื่อให้มันเร็วที่สุดก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับผลลัพธ์เนี่ยเขาคาดหวังเท่าเดิมแต่ว่าอยู่ทำงานระยะเวลาน้อยลงซึ่งจริงๆอ่ะก็ว่าตอนแรกเข้ามาก็เครียดเหมือนกันนะ
อืม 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 อืม
เพราะแบบอ้าว4โมงฉันก็ต้องกลับบ้านแล้วนี่มันต้องไปนั่งรถบัสแล้วจะ
อืม
8โมงจะมา expect ว่าต้องตอบอีเมลอย่างเงี้ยแต่คือถึงเวลามัน manage ได้อะ
อืม
ถ้าเราแบบกำหนดเวลาที่มัน สั้นลงแล้วก็แบบพยายามทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในแต่ละอันน่ะ
อืม เท่าที่ฟังจากก้อยมาเหมือนจริงๆแล้วว่าที่อเมริกาหรือที่ SF อ่ะเขาเราว่าอันนี้ต้องบอกกันนะเฉพาะ Tech Company คือจาก Google นะคือมันอาจจะที่อื่นมันอาจจะแตกต่างกันเท่าที่เราฟังอ่ะเหมือนเขาไม่ได้มาสนใจป่ะว่าอยู่เข้างานกี่โมงอยู่ออกงานกี่โมงใช้เวลาในออฟฟิศกี่ชั่วโมงตราบใดที่เหมือนเรา deliver หรือว่าทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพอ่ะก็คือเขาก็โอเค
ใช่ใช่เพราะว่ามันกำหนดกันแล้วว่าแบบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่า
อืม
quarter นี้หรือเป้าหมายเนี่ยคืออะไรใช่ไหมที่บอกว่า
อืม
OKR ทุกอย่างชัดมากแล้วก็เขาก็มีความเชื่อว่าแบบทุกคนมีประสิทธิภาพในการวางแผนจัดการเวลาตัวเอง
อืม อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย stakeholder หรือคนที่ทำงานกับเราเนี่ยก็ควรจะมี feedback ที่ดีกับ you ด้วยถ้าสมมติ you หายอยู่ดีๆหายไปไม่ตอบอีเมล 3วัน5วันอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าหรือว่าไม่ได้มีการแบบเหมือน
อืม อืม
communicate อะไรเลยเนี่ยก็จะทำให้ มีผลกับการประเมินงาน
อืม
ตอนที่เขาประเมิน
เข้าใจขอถามเอิร์ธเลยว่าที่เอิร์ธฟังมาที่
ใช่
SF ที่ก้อยเล่า8โมง4โมงนั่งรถบัสต่างๆใช้ชั่วโมงมีประสิทธิภาพนี่ที่ยุโรปเป็นเหมือนกันไหมคะที่ปารีส
ก็เป็นเหมือนกันระดับหนึ่งเนาะที่พูดว่าที่ปารีสหรือที่ยุโรปโดยทั่วไปเนี่ยคนที่นี่เขาค่อนข้าง strict เรื่อง work life balance
อืม
ซึ่งคิดว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในโลกเลย
อืม
อืม
ในด้านที่ว่า official เวลาทำงานตามกฎหมายแล้วนะครับทำงาน
อืม
full time ก็คือ 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
อืม
ถ้าเกิดว่าเกิน
อืม
35 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเกินละ แล้วบริษัทเนี่ยจะต้อง
อืม
ให้ค่าตอบแทนเพิ่มเติมเหมือน OT
ว้าว
อ่า
นั่นเองนะครับซึ่งคิดว่ามี labor law ที่ค่อนข้าง strict มาก
อืม
ที่ยุโรปนะครับแล้วก็ในด้านของ vacation เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้ว่าที่ยุโรปเนี่ยก็คือ take vacation seriously มาก
อืม
เออ
คือทุกๆปี summer ประมาณเดือน July August นะครับหลายๆหลายๆคนเนี่ยจะหยุดงานไปเลยประมาณเดือนหนึ่งหรืออย่างน้อย 2อาทิตย์3อาทิตย์อย่างที่บริษัทเราเองเนี่ย
<chuckles>
McKinsey ก็คือบังคับเลยว่าทุกคนจะต้อง take vacation อย่างน้อย2อาทิตย์ในช่วงนี้
อืม
แต่อาจจะไม่ได้หยุด
โอ้เหรอ
พร้อมกันหมดนะครับอาจจะแบบหยุด
ดีจัง
ถัดๆกันไปเพื่อให้มี coverage บ้างแต่ว่าลูกค้าที่เราทำงานด้วยหลายๆบริษัทเนี่ยก็หยุดเหมือนกันดัง
อืม
อืม
นั้นเนี่ยก็คือหยุดกันทั้งประเทศเลยซึ่งเราว่าก็เป็นข้อดีนะทำให้
อืม
เขา value แบบเวลาส่วนตัวเวลาครอบครัวจริงๆแล้วก็เป็นแบบที่เคยทำงานที่ไทยหรือที่สิงคโปร์เอเชียอย่างเงี้ยเนาะคือแบบ
อืม
คงจินตนาการไม่ได้เลยว่าบริษัทไหนเนี่ยแต่บอกให้พนักงานหยุดพร้อมๆกันไปเป็นเดือน
<chuckles>
อืม
แต่ที่ยุโรปนี่เป็นเรื่องปกตินะครับโดยที่
เออ จริง อ่า
ฝรั่งเศสอืม
ทีนี้เราขอถามเอิญนิดนึงเรื่องของแบบ ความกดดันในการทำงานเพราะว่าเหมือนทุกคนก็
อืม
ดูจะมี work life balance ที่ดีมากที่ยุโรปแต่ความกดดันในการทำงานเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกันแล้วคือถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาง่ายๆเออรู้สึกว่ามันชิลกว่าไหมเมื่อเทียบกับที่ไทยหรือว่าที่สิงคโปร์หรือว่ามันเครียดกว่าหรือว่ามันต่างแบบกัน
อืม อืม อืมก็อาจจะต่างแบบกันเนาะคิดว่ามันก็มีมุมที่
อืม
เบากว่าอย่างเช่นว่าคนแบบvalue personal time
อืม
อืม
outside of work มากกว่าที่ ที่ประเทศอื่นๆเนาะที่ยุโรปแต่ว่าสิ่งที่เราต้องปรับตัวนิดนึงก็คือคนฝรั่งเศสเนี่ยจะค่อนข้างพูดตรงมากและยิ่งเราเป็นคนไทยเนาะแบบโตมาใน
เออ
อืม
สังคมไทยที่มีแบบอ่อนน้อมถ่อมตนมีความประนีประนามเราอาจจะไม่อยากแบบมี
อืม
ประนีประนอม
การแบบประนีประนอมแล้วก็มีการแบบรักษาหน้าเนาะคือเหมือนแบบ
<chuckles>
save face culture นิดนึงถ้าเกิด
อืม
อืม
เราไม่ชอบอะไรไม่พอใจเราก็จะไม่พูด ตรงเกินไปหรือว่า
อืม
อืม
พูดในทางที่อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย รู้สึกไม่ดีแต่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองเหมือนทางนั้นเขามองว่าโอเค
อืม
มันเป็นอะไรที่ healthy ที่เราจะมาดีเบตกัน
อืม
มันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันนะแต่ว่ามันคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราดีเบตกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจกันและกันได้ดีมากขึ้นแล้วก็ไปหาคำตอบแต่สำหรับเราเราอาจจะแบบโตมาในสังคมไทยหรือทำงานเอเชียมาก่อนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบรุนแรงจังเลยทำไมแบบเอ้ยเรื่องแค่นี้ทำไมต้องเถียงกันทำไมต้องทะเลาะกันด้วย
เช่น
ใช่แต่จริงๆแล้วเขาคือ passionate นะครับคือเหมือนแบบ กับ topic แล้วเขาก็บอกเออเนี่ยเขาเป็นคนชอบดีเบตนะคือไม่ได้
อืม
มีปัญหาอะไรกับเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพียงแต่อยากดีเบตให้รู้เรื่องไปเลย อันนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
แบบหนึ่งที่เราต้องแบบ จูนเยอะนิดนึงเพราะเรามาจาก
อ่า
มุมมองที่อาจจะแบบประนีประนอมเยอะ
เข้าใจ คือเราว่าแบบอย่างที่เมืองนอกอ่ะเขาค่อนข้างแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอย่างชัดเจนใช่ปะคือการที่เหมือนไฟกันในงานอ่ะไม่ได้หมายความว่าคุณอ่ะไม่ชอบกันหรือว่าไฟกันในค่วามสัมพันธ์ส่วนตัว
อืม ใช
ซึ่งเราว่าที่ยุโรปหรือว่าที่เมืองนอกเองอ่ะเขาจะค่อนข้างเรียกว่า appreciate หรือค่อนข้างเห็นคุณค่าของความเห็นต่างที่นำไปสู่
อ่า
solution หรือว่าหนทางที่สร้างสรรค์ในขณะที่คนไทยอ่ะ ก็อาจจะมองว่าเฮ้ยสิ่งที่ดีสำหรับเราคือการที่เราเดินไปทางเดียวกันหรือเห็นตรงกันสิแบบนั้นเราเข้าใจถูกไหมเอิร์ธประมาณนั้น
อืม
อืมอืมใช่ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบ
อืม
feedback ที่เราเคยได้ยินจากคนอื่นก็คือว่าบางทีเนี่ย เราอาจจะเป็นคนเหมือนแบบ รอให้ทุกคนพูดจบก่อนแล้วเราค่อยพูดค่อยแบบ
อืม
อ่าเออ
กรองความคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่กลายเป็นว่าไปอยู่ที่นู้นซึ่งเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเป็น
เออ
มารยาทที่ทุกคนควรทำแต่บางทีมันก็มี
ใช่
moment ที่เขาบอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากให้เราอะ speak up ให้เร็วกว่านี้ ให้
อืม
เพราะว่าคิดว่าเวลาทุกคน contribute ความคิดเนี่ยมันทำให้ทุกมันช่วยทุกคนให้ ช่วยกันคิดไปได้เร็วขึ้นดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องรู้สึกว่าเราจะต้องรอ
อืม
ไตร่ตรองทุกอย่างก่อนเราค่อยพูดนะครับอันนี้อาจจะแบบ
อืม
ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็คงต้องแบบfind balance อะคงไม่ใช่แบบว่าคิดอะไรก็แบบ
อืม
มีอะไรขึ้นมาก็พูดโดยไม่คิดเนาะแต่ก็
อืม
ไม่หยุดคิด กรองความคิดนานเกินไปจนกว่าจะพูดเนี่ย
อา เข้าใจ
เขา
อืม
เกือบจะ move on กันไปแล้วอ่าฮะ
<chuckles> ที่นี่ขอถามกลับมาที่นิดนึงเอิร์ธเล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นแบบเนี้ยที่อเมริกาสไตล์ของ
อืมใช่
อืม
คนในการทำงานเป็นเหมือนกันไหม
ใช่ก็คิดว่าเหมือนกันมากอาจจะประเด็นแรกที่เอิร์ธบอกก็คือไอ้เรื่องของแบบ การเถียงกันหรือมีการ passion ในวิธีการแสดงความคิดเห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเนาะแต่ว่าการที่เขาอยากให้ทุกคนพูดเนี่ยเหมือนกันแบบมันหมายว่าสนับสนุนให้เราพูดในสิ่งที่เราคิดเนี่ย ก็พูดประเด็นแรกก่อนก็คือก็คิดว่าเม
อืม
สังคมการทำงานที่อเมริกาเท่าที่ประสบการณ์ส่วนตัวเนอะเท่าที่ก็เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะมีความ soft มากกว่าเหมือนบางทีพูดไปเรื่อยๆจนบางทีเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย <laughs> แบบเหมือนกับว่า
Sugar coat ป่ะเป็นอารมณ์ว่า sugar coat ป่ะถ้าภาษาไทยภาษาอังกฤษจะเรียกแบบว่าเหมือนเคลือบน้ำตาลไว้แต่จริงๆด่าแหละแต่ว่าเคลือบน้ำตาลอยู่เอ๊ะด่าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ <chuckles>
เออใช่ๆ ใช่ ใช่ใช่หรือว่าแบบเข้าใจนะว่านี้ดีไม่ดีอะแล้วสรุปแล้วดีไม่ดีหรือคือเหมือนกับว่าทุกอย่างมันมีทั้งสองมุมเนาะ
อืม
แล้วเขาก็ present ทั้งสองด้านจนสมมุติว่า option 1 2 3เนี่ยแต่ละ option มีดีไม่ดีหมดจนเราไม่รู้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเรา option ไหนหรือว่าบางทีเหมือนแบบ
อืม
เหมือนมันไม่ได้ตรงเสียทีเดียวอะแต่มันต้องมาอ่านอีกทีต้องเข้าใจอีกทีต้องถามอีกทีเพื่อ clarify ว่าสรุปแล้วคืออะไรเนาะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัว แล้วแต่ว่าในแง่ของการที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราถูกเข้าไปในที่ประชุมเนี่ย
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าสังคมไทยสมัยก่อนหรือว่าที่ก้อยที่ประสบการณ์ที่ก้อยเคยทำงานสมัยจบใหม่ที่เมืองไทยเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่อยากแสดงความคิดเห็นเพราะบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเข้าใจอะไรผิดหรือเราไม่ได้รู้ข้อมูลครบถ้วนอะเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันทำให้คนอื่นเสียเวลาเนาะที่ต้องมาฟังเราเนี่ยแต่ว่า
อืม
meeting เกือบทุกครั้งเลยที่ก้อยได้ feedback ก็คือทำไม you ไม่พูดประเด็นนี้เหมือนเป็นสิ่งที่อยู่ใน area ของ you ที่ you สามารถ contribute ได้
อืม
ทำไม you ไม่พูดให้เร็วกว่านี้หรือว่าทำไมไม่เล่าให้ทุกคนฟังหรือว่าถ้า you มี point of view ที่ มันขัดแย้งกับคนอื่นน่ะทำไมไม่พูดขึ้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเหมือนกับว่า
อืม
อยากให้เรา contribute แบบ ทำให้เรามั่นใจว่า ข้อคิดเห็นทุกอย่างเนี่ยมันถูกนำเสนอบน on the table แล้วเขาจะตัดสินใจด้วยข้อมูลที่มันครบถ้วนจริงๆจากทุกคนที่อยู่ในห้อง
อืม อืม อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่พูดเนี่ยถามด้วยนะคือเหมือนกับคนที่แบบ moderate อะเออเขาก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วยังไงแล้วคนนี้คิดว่ายังไง
อ๋อโอเค อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเท่าที่เราฟังอ่ะเหมือนจริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจป่ะว่า คุณอายุเท่าไหร่คุณใหม่หรือเก่าหรือคุณยังไงแต่ว่าทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นใครตำแหน่งไหนระดับขั้นไหนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็ต้องแสดงความคิดเห็นออกมาเพราะมันคือมุมมองที่จำเป็นในการทำงานใช่ปะ
อืม
ประมาณนั้นไหม
ใช่ใช่เราว่าเขาไม่ดูเลยว่าแบบไม่ดูอายุไม่ดูตำแหน่งไม่ดูอะไรคือบางทีแบบบางคนที่แสดงความคิดเห็นอะวิธีการพูดวิธีการเล่าเรื่องหรือวิธีการแบบ บอกเหตุผล support ความคิดเนี่ยมันเหมือนกับมันบอกได้เลยว่าคนคนนี้อะ
อืม
มีความคิดที่ครบถ้วนหรือว่ามีมุมมองที่มันแบบ เหมือนรอบด้านจริงๆแล้วเขารู้ข้อมูลเขาจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็สมควรที่จะพูด คือเขาถามนะแล้วก็เหมือนแบบ
อา
ถ้าไม่พูดอันนี้คือจากประสบการณ์แบบสมมุติว่า meeting หรืออะไรเงี้ย
อืมก็วันนี้นะคะก็พอจะได้มุมมองคร่าวๆเนาะเรื่องสไตล์การทำงานก่อนจริงๆมันมีหลายด้านมากว่าแบบอุ๊ยชีวิตหลังเลิกงานล่ะการเดินทางอยู่ตัวคนเดียวที่นั่นอะไรเป็นอย่างไรชีวิตใน ปารีสกับซานฟรานซิสโกหรือแม้แต่สิงคโปร์เองนะคะก็เราเทปนี้เนี่ยเราอาจจะหยุดเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเก็บไว้เล่าที่เหลือรอบหน้าฟังวันนี้แล้วเนี่ยมีใครที่อยากจะรู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะฟังในแง่มุมไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาเลยนะคะก็วันนี้พวกเรา3คนฝนก้อยเอิร์ธก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามเวลาเรามีวิดีโอใหม่ออกมาก็จะพยายามทำวิดีโอออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็วันนี้พวกเรา3คนยังเจอนี่ก็ขอลาไปก่อนในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย